ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะหอม เป็นดินเหมือนดินแกบเป็นแกบ เป็นดินหัวหอม มันจะมาเนี่ยมันก็น่ารักดีกันเลยเลยซื้อมาเนี่ย ซื้อมาตอนนี้มันแตกออกคราวนี้ต้องเอาตรงนี้ขยายออกบ้อนึง ขยายออก จะขยายขยายเขามันมันแน่นเกิน มันขยายออก สมุนไพรนะเนี่ย เขาเอามาจากญี่ปุ่น ถอนออกได้ไหม ฝังละ เป็นหัวหอม มันจะมีสี่ต้นกระถางน้อยๆ มาเนี่ยมันก็น่ารักดีกันเลยเลยซื้อมาเนี่ย ซื้อมาตอนนี้มันแตกออกคราวนี้ต้องเอาตรงนี้ขยายออกบ้อนึง ขยายออก ดอก นี่อะไรมั้ยมันเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่บ่อยเขาเรียกไม่เป็น อันนี้แก้วสารพัดนึก ผ่าให้น้องมันเล็ก มันแตกออกมาซื้อมาเอามาอันเดียว ดินทับ ถอนออกได้ไหม ฝังละ <coughs> นี่คาดว่าเป็นว่านสี่ทิศนะ ไปบ่อยว่าเป็นว่านสี่ทิศ จะเอาเสียมมาเซาะออก อันนี้ก็ นี่ต้นน้อยๆไปซื้อมา มันก็แตกออกแตกออกเยอะแยะเลยเนี่ย ไปบ่อยก็จะไปขยาย จะมาเซาะออกแล้วก็ปลูกแยกออกมันหลายต้นนะ ไปเป็นเหมือนหัว <coughs> ถ้าออกดอกมาจะเป็นดอกสีอะไรคอยคอยติดตามชมนะจ๊ะ ไปบ่อยปลูกนะคะ ไปติดตามชมนะคะมีต้นเดียวเดี๋ยวก็จะเอาดินเสริมไป แยกเอาต้นใหญ่ๆใส่ จะไว้ ร้อน จะเอา ขยายออกก่อนขยายออก ใส่อันใหญ่กว่านี้อันนี้มันแตกออกมาเต็มเต็มเลย ซื้อมาเดียวแต่เขาแตกออกมา เยอะมากเลย เขาซื้อมาเนี่ยมันก็น่ารักดีกันเลยเลยซื้อมาเนี่ย ซื้อมาตอนนี้มันแตกออกคราวนี้ต้องเอาตรงนี้ขยายออกบ้อนึง ขยายออก อืมมันแตกออกมา เป็นเหมือนหัวหอมนี่เนี่ย ข้างบนนี้ก่อน นี่ก็จะแยกออกมันเป็นต้นเหมือนสาวน้อยปะแป้ง มันปนกันกับต้นอันนี้ อันนี้เป็นนัน รากลึก อืม นี่ <laughs> ออกได้ดอก นี่อะไรไม่มันเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่บัวเขาเรียกไม่เป็น อันนี้แก้วสารพัดนึก แตกมาแล้ว เอาไว้สองต้น ข้างบนนี้ก่อน นี่ก็จะแยกออกมันเป็นต้นเหมือนสาวน้อยปะแป้ง มันปนกันกับต้นอันนี้ อันนี้เป็นนัน สมุนไพรนะเนี่ย เขาเอามาจากญี่ปุ่น การสร้างสรรค์ให้ยายด้วย ถ้ามีผู้สนับสนุนดูผู้สนับสนุนให้ยายด้วยนะจ๊ะ ทุกคนรักนะจุ๊บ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  <laughs> มาเนี่ยมันก็น่ารักดีกันเลยเลยซื้อมาเนี่ย ซื้อมาตอนนี้มันแตกออกคราวนี้ต้องเอาตรงนี้ขยายออกบ้อน ขยายออก มันมีสี่ต้นกระถางน้อยๆ เพื่อนๆ อืม จะเป็นโอ้ยว่านสี่ทิศ จะเป็นสีอะไรเนาะ จะขยายขยายเขามันแน่นเกิน มันขยายออก แล้วหนึ่งต้น ออกได้แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวบัวจะขยาย จะขยายไปปลูก มันแน่นกัน ดอก นี่อะไรไม่มันเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่บัวเขาเรียกไม่เป็น อันนี้แก้วสารพัดนึก จะมาซ้อออกแล้วก็ปลูกแยกออกมันหลายต้นนะ ไปเป็นเหมือนหัวยายบัวก็จะมาขยายพันธุ์ต้นไม้นะเพื่อนๆอันนี้มันมีหลายต้น อันนี้ก็ อันนี้ก็ นี่ต้นน้อยๆ <laughs> ไปซื้อมา มันก็แตกออกแตกออกเยอะแยะเลยเนี่ย ยายบัวก็จะไปขยายมีต้นเดียวเดี๋ยวก็จะเอาดินเสริม แยกเอาต้นใหญ่ๆใส่ จะไว้ ข้างบนนี้ก่อน นี่ก็จะแยกออกมันเป็นต้นเหมือนสาวน้อยปะแป้งมันปนกันกับต้นอันนี้ อันนี้เป็นอัน <coughs> ถ้าออกดอกมาจะเป็นดอกสีอะไรคอยคอยติดตามชมนะจ๊ะ ไปบ่อยปลูกนะคะ ไปติดตามชมนะคะ เป็นเหมือนหัวหอม จะ ขอบคุณนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเอา เอาอัน เป็นน้ำหนาม เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้กระบองเพชรพันธุ์อะไรไม่รู้ไปบ่อยก็ไม่รู้เนาะ อืมมันแตกออกมา เป็นเหมือนหัวหอมนี่เนี่ย ข้างบนนี้ก่อน นี่ก็จะแยกออกมันเป็นต้นเหมือนสาวน้อยปะแป้งมันปนกันกับต้นอันนี้ อันนี้เป็นอัน <coughs> นี่คาดว่าเป็นว่านสี่ทิศนะ ไปบ่อยว่าเป็นว่านสี่ทิศ จะเอาเสียมมาเซาะออก จะมาเซาะออกแล้วก็ปลูกแยกออกมันหลายต้นนะ ไปเป็นเหมือนหัวข้างบนนี้ก่อน นี่ก็จะแยกออกมันเป็นต้นเหมือนสาวน้อยปะแป้งมันปนกันกับต้นอันนี้ อันนี้เป็นอัน ข้างบนนี้ก่อน นี่ก็จะแยกออกมันเป็นต้นเหมือนสาวน้อยปะแป้งมันปนกันกับต้นอันนี้ อันนี้เป็นอัน <coughs> นี่คาดว่าเป็นว่านสี่ทิศนะ ไปบ่อยว่าเป็นว่านสี่ทิศ จะเอาเสียมมาเซาะออก จะถอนออกได้ไหม ฝั่งละมีต้นเดียวเดี๋ยวก็จะเอาดินเสริม แยกเอาต้นใหญ่ๆใส่ จะไว้ ดอก นี่อะไรมั้ยมันเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ แต่บ่อยเขาเรียกไม่เป็น อันนี้แก้วสารพัดนึก หาเอา เอาอัน มันเป็นน้ำหนาม เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้กระบองเพชรพันธุ์อะไรไม่รู้ไปบ่อยก็ไม่รู้เนาะ เป็นดินเหมือนดินแกบเป็นแกบผ่าให้เนาะมันลึก มันแตกออกมาซื้อมาเอามาอันเดียว ดินรากลึก นี่ <laughs> ออกได้มีสี่ต้นกระถางน้อยๆถอนออกได้นี้ ฝั่งนะคะ ดูคลิปยายบวย กดหัวใจน้อยๆให้ยายบวยด้วยนะจ๊ะ กดคอมเมนต์ มีต้นเดียวเดี๋ยวก็จะเอาดินเสริม แยกเอาต้นใหญ่ๆใส่ จะไว้